แหมวันนี้ผมดูข่าว พาดหัวข้อข่าวว่า บิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณจะคิกออฟวันที่ 14 กุมภา นั่นก็คงจะหมายถึงว่าจะมีการยุบสภาแล้วขับเคลื่อนการเลือกตั้ง อยากถามกำเต๊อะครับพลเอกประวิตร <laughs> คำว่าคิกออฟนี่คือเดินหน้านะครับ ปัญหาคือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนี่แกจะเดินได้ก่อ <laughs> เดินไปเดินมามันก็จะสะดุดอยู่นะครับ คิกออฟคือเดินหน้านะครับ การเมืองต้องเดินหน้า แต่ว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเปิ้นประคองปีกอยู่หรอ โอ้ย ไปไหนเปิ้นก็ประคองปีกนะ คันบอกประคองปีก แหมซ้ำฮ้ายแกจะเดินได้จะใด แกจะคิกออฟไหววะครับ มีคนบอกว่า เอ้า ทำไมพรรคเพื่อไทยจะไปจับมือกับพลเอกประวิตร ปัญหาก็คือว่ามือพลเอกประวิตรเนี่ยนะครับ ไม่สามารถที่จะจับได้ต่อไป เพราะมือซ้ายก็หิ้วปีก มือขวาก็หิ้วปีกโดย รปภ. ปัญหาคือเพื่อไทยเขาไม่จับอยู่แล้วครับ เพราะไม่มีมือที่จะให้จับนะครับ อ่ะ ฝากพลเอกประวิตรนะครับ ต้านจะคิกออฟแบบไหนครับ มันเดินบ่ไหวครับ วันนี้คนบริหารประเทศชาติบ้านเมืองมันต้องแข็งแรงนะครับ ใจ๊สมองอย่างเดียวก็บ่ได้ มันต้องแข็งแรงตวยครับ อย่าไปคิกออฟนะครับ เดี๋ยวจะล่มเหียเน่อ พลเอกประวิตรเน่อ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ